สวยแล้วอยากกินข้าวเว้ย สิสั่งอาหารก่อนเด้อ ติงเลี้ยวหยังบ่
อือ บ่ กินโลด ช่วงนี้กำลังลดหุ่น
อุ้ย เดี๋ยวสิสั่งอยู่แอป Ladybug ก่อนเด้อ แอปนี้ก็สบายสบายเนาะ สั่งนี่เพิ่นส่งไวทันใจขนาดเลย เด้ ได้แล้ว ไวแท้ไวว่า
ฮะ Ladybug แม่นหยัง
Ladybug ก็แปลว่าเต่าทองหั้นเด้
เต่าทอง
แม่นละ
เอ้า เต่าทองสิบ่ช้าปานหยังหวะมาส่งอาหารสร้างตั้งเนาะ
บ่ เต่าทองนี่เป็นโตสัตว์ตัวน้อยๆมีปีกบินเนาะ ตัวนี้จะเป็นลายจุดดำแดง
แม่นซั้นบ่
จะมักตอมกับเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าอาหารซี้นะ
อืม
ส่งไวทันใจอีหลีแอปตัวนี้
ฟังเบิ่งเป็นตารักเดะเนาะ
แม่นแล้ว น่าฮักตะมุตะมิขนาดเลย
<laughs> คักคักคักซั้นนะ
เด้ พอแต่เว้าก็มาฮอดละ เดี๋ยวไปเอาอาหารก่อนเด้อ
ສະບາຍດີ ເລດີບັກສົ່ງອາຫານເດີ້
เจ้าสบายดี ราคาเท่าใดเนาะ
ພໍດີແສນກີບເຈົ້າ
ขอบใจเด้อ
ເຈົ້າ ຂອບໃຈເຊັ່ນກັນ.
ແຊບເຖິງທີ່ ສົ່ງຟຣີເຖິງບ້ານ ຢ່າລືມດາວໂຫຼດແອັບ Ladybug ມາໄວ້ເດີ້ ເພື່ອຄວາມສະດວກສະບາຍ.